วันนี้นะครับผมก็ได้ซื้อหัวชาร์จในรถยนต์มานะครับ รุ่นนี้นะครับบอกระดับแรงดันไฟของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ มีสายยาวมาประมาณครึ่งเมตรนะครับผม แล้วก็มี สาม ช่องสำหรับจุดบุหรี่นะครับ และ สอง ช่องสำหรับ ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าใช้งานเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ปกติดีไหมครับ ตัวนี้นะครับก็จะบอกสถานะค่าแรงดันไฟของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ สำหรับค่าแรงดันไฟนะครับ ในตอนสตาร์ทรถเนี่ยปกติแล้วควรจะอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด โวลต์นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นมา สิบสี่จุดสอง นะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ทีนี้ผมก็มาลองไล่เช็คนะครับ กับพัดลม ยู เอส บี นะครับ โดยผมใช้ที่จุดบุหรี่นะครับ เสียบไปทุกช่องเลยนะครับ ว่าพัดลมของผมเนี่ยติดหรือเปล่าครับผม จากนั้นนะครับผมทำการทดสอบโดยการใช้ ช่อง ยู เอส บี นะครับ โดยดึงหัวจุดบุหรี่ออกมานะครับ ก็ปกติดีครับ ก็ถือได้ว่าหัวชาร์จที่ซื้อมาคุณภาพโอเคมากๆเลยนะครับ ใช้ได้ทุกช่องใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็บอกสถานะแรงดันไฟของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ข้อดีมันอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะได้ดูสถานะแบตเตอรี่ของเราได้ด้วย วิธีดูนะครับ ผมก็แนบชาร์จเล็กๆทางด้านซ้ายมือให้ดูแล้วนะครับ โดยปกตินะครับ ในกรณีที่เราดับเครื่องยนต์นะครับ ค่าไฟก็ควรจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสองจุดแปด โวลต์นะครับ หากต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ก็ถือว่าผิดปกตินะครับ อาจมีสาเหตุมาจากแบตเริ่มเสื่อมนะครับ เริ่มเก็บไฟไม่อยู่นั่นเองครับ หรือไดชาร์จเริ่มมีปัญหานะครับผม ผมก็ทำการทดสอบนะครับ โดยการที่ดับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เปิดพัดลมก็สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับผม ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ สำหรับหัวชาร์จไฟนะครับ สามารถต่อพ่วงได้หลายช่องทางดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ผมซื้อมาแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คราวหน้าจะมารีวิวใหม่ครับ